ว้า ฤดูหนาวช่าง แสนอบอุ่นจริงๆเลย เอ้าเจ สตื่นมาทำไมตื่นตื่นให้ไปหาซานต้า
Hey, over here. Hey, over here.
โอเค กลับไปนอนซะ เมื่อกี้เราเผลอเหยียบของเล่นน่ะ พ่อแม่ส่งเสียง อะไร
Hey, over here.
ตื่นตื่นให้ไปหาซานต้าอะจึ๊บ จึ๊บ ระวังอย่าให้เหยียบของเล่นนะคะ ห้องของเจสไม่มีใครอยู่เนาะ จึ๊บ กลับไปนอนซะ โหเราเผลอเหยียบของเล่นต้องหลายรอบอะทุก คน
Hey, over here.
จึ๊บ อะจึ๊บ จึ๊บ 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 ลงบันไดครับ โอเค อันนี้ก็ห้องรับแขก แล้วก็ไปหน้าประตู สงสัยเราต้องเดินฝ่าแบบนี้แล้วแหละทุกคน ปึ๊บ ไม่ให้ระวังอย่าให้โดนหิมะนะจ๊ะ จะเสียเซลล์แน่ เอาตาย ฉันเป็นอะไร ฉันโดนอะไร ฉันก็งงเหมือนกัน โอเคทุกคน เราก็จะมานัดผ่านช่องนี้นะ อะจึ๊บ จึ๊บ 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 โอเค ถึง แล้วเด้อ
Hey, over here.
เราต้องไปที่สวนสาธารณะ ระวัง snowman งั้นน้องนัดไปทางนี้เหมือนเดิมดีกว่า โคตรตึงครับพี่ โอเค อยากได้ของขวัญนะทุกคน แต่ว่า ไปไม่ได้ เรื่องความปลอดภัยเราต้องเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ อึ๊บ
Hey, over here.
อย่าเดินบนน้ำแข็งนะ อย่าเดินบนน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวจะมันทำให้เราลื่นตกบันไดล้มนะคะ เอ้ย มันไม่มีบันไดสักหน่อย โอเคทุกคน จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห ทางนี้เกือบตกแล้วทุกคน นี้เก็บกล่องของขวัญครับ
Hey, over here.
ฉันเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างล่างนั้นให้มันกระโดดออกไป โอ้โห เรียกพี่ว่ามันไร้มันยาสุดๆเลยอะทุกคน แต่ขอนไม้นี่มันน่าจะโน้มง่ายอยู่นะทุกคน จึ๊บ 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 มันน่าจะโน้มง่ายอยู่นะ งั้นเราต้องเห็นไหมโน้มทันที พอพูดว่าโน้มปุ๊บก็โน้มเลย โชคชะตานำพาให้เรามากำหนดหนอ
Hey, over here.
อึ๊บ นี่กระโดดครับ กระโดด ขอโทษที่หายไปนานเลยนะทุกคน พอดีช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ เราเพิ่งเปิดเทอมใหม่ๆ แล้วก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่หรอก เอ้ยเผลอไปกดแบบนึง โอเคทุกคน เราใกล้จะถึงชายอีกฝั่งแล้วใช่ไหม ถึงเถอะขอร้อง เย้ถึงแล้วทุกคน เรารอดตายจากอภิมหาสึนามิ
Hey, over here!
แห่งปีเพนกวินสเก็ตฉันรักเพนกวิน ดูเหมือนมันจะวงเป็นรอบวงกลมนะ หรือว่าเราต้องเข้าไปในก้อนน้ำแข็งนั่น ลองเสี่ยงดูสักตาก็ละ เออ ถึงแล้วถึงแล้วได้แล้วได้แล้วทุกคน กระโดดไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย อึ๊บ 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 โอเค ได้แล้ว เป็นวิธีที่นัดมากเลยทุกคน
Hey, over here!
เวทมนต์มาเยี่ยมเจ้าตัวน้อยคริสต์มาส โอเค เราต้องไปที่คริสต์มาสเท่านั้นนะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ ต้องไปที่คริสต์มาสนะคะทุกคน โอ้โห ที่นี่มันที่ไหน
Hey, over here!
วะ เราอยู่ใน ปฏิทินนี่นา ไปเบอร์1ครับ มีอะไร โอ้โห เก็บของขวัญก่อนนะ อึ๊บ อาจึ๊บ ของขวัญถูกห่อด้วยความที่สวยงามมากเลยทุกคน เข้าไปครับ อันนี้เป็นลูกตุ้มนะคะทุกคน โอ้โห เต็มคาราเบล อันนี้คือวันคริสต์มาสสุดแสนสยองขวัญที่ไม่ให้เด็กเข้าไปใช่ไหมเนี่ย เต็มคาราเบลเลย อึ๊บ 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 ลูกอมแกะได้ไหมเนี่ย อึ๊บ โอเค ไปที่เบอร์ 23 เลยนะ โอเคทุกคน มาถึงเบอร์ 18 อึ๊บ อึ๊บ โอเคทุกคน เราก็จะมากระโดดตรงอมยิ้มกันนะ อึ๊บ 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 โอเค ไปที่เบอร์ 25 ในเบอร์สุดท้าย ที่นี่ที่ไหนอะ
Hey, over here!
เราสูงมากดูเหมือนกรัมปี้ มิสเตอร์กัมปี้เฟสกำลังหลับอยู่ ไหนขอดูป้ายดิ กรัมมี่มิสเตอร์เฟสและ สมชายชาตรี นี่เราต้องเก็บให้ได้ 19 ลูกนะคะ แต่ว่าห้ามให้ได้ 20 นะ ไม่งั้น มิสเตอร์กัมปี้เฟสและสมชายชาตรีเขาจะตื่นมาไล่เรา เขาเป็นคนที่โหดมากเลยทุกคน ก็เหมือนแบบเป็นคนขวางอยู่อะมั้ง อาจื้อ โอ้โห เป็นลูกโป่งเป็นระเบิดเลยเหรอทุกคน อึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง โป๊ะแตก ช็อตฟิลเด็ด อึ๊บ โอเค เก็บให้แค่19ลูกเว้นไว้ประมาณลูกนึงก็แล้วกันทุกคน อึ๊บ อึ๊บ โอเคดูเหมือนเราเริ่มวิ่งเร็วแล้วนะทุกคน โอเคทุกคน โปะแตก ใกล้จะถึงเกาะซานตาคลอสคริสต์มาสแล้วทุกคน Merry Christmas นะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟ และเป้าหมายของเราคือเจอซานต้าที่น้องสาวเราสั่ง ไม่รู้เราพูดตามน้องทำไมนะ โอเค19เอ้ย19แค่นี้ถ้า20นู่นเดี๋ยวมิสเตอร์กัมปี้เฟสตื่นสมชายชาตรีด้วย บ้านเขาใหญ่โตอลังการมากเลย โอเคครับ เรามาต้องรวบรวมพลังการวิ่งสุดเต็ม speed ดูเหมือนอันนี้มันจะทำด้วยพลังวิเศษบางอย่างว่า โอ้โห มาได้ไกลขนาดนี้เชียวมหัศจรรย์อัศจรรย์เจิญมากเลยทุกคน โอเค
Hey, over here.
ซานต้าเวิร์กช็อปหนูเห็นกุญแจอยู่ด้านบนของต้นไม้ โอ้โหเราใช้พี่ไปหยิบด้วยเนาะ ไม่มาหยิบด้วยกันนะทุกคนใช้พี่ไปหยิบด้วย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บระวังตกนะจ๊ะ ตกมาฉันไม่รู้ว่าประกันชีวิตใช้ได้หรือเปล่า ประกันชีวิตน่าจะตามมาไม่ถึงนะถ้าเราตกอะ เนาะ อึ๊บ อะจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเค โอ้โหเมื่อกี้ถูกดัน อึ๊บ แล้วก็ แล้วก็ บ้านซานต้า ว้าว เราไปที่บ้านเขากันเถอะ ว้าว ที่นี่ที่ไหนอ่ะบ้านซานต้าเหรอเธอ
Hey, over here.
เราอยู่ในซานต้า เราอยู่ในบ้านซานต้าหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ
Hey, over here.
ว้าวแสงไฟนีออน อึ๊บ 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 อะจึ๊บ อันนี้เปิดได้ปะเนี่ย ลุงซานต้าคะอยู่ไหมคะอึ๊บ โอเคทุกคน
Hey, over here.
นี่มันต้องเป็นของขวัญที่ไหน ทำอะไรไปข้างล่างอุ้ยตายตาย
Hey, over here.
นี่มันต้องเป็นของ ที่ปั๊มของขวัญอ้าวตายอีกแล้ว Hey over here. อึ๊บ โอเค ทีนี้ไปให้สุดแรงเลยครับที่เป็น power โอ้โห ที่ยืดยางยี่ห้อใหม่ใช่ไหม ใช้วัสดุจากอโพนีเอียม มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ก็พูดไปเถอะทุกคน ปึ๊บ ระวังตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ นี้ไปให้สุดแรงเลยครับ ต่อไปกล่องของขวัญ โอ้โห เราต้องหลบของขวัญตลอดเลยนะทุกคน ปึ๊บ อ้าว ตาย เมื่อกี้แค่ไปโดนนิดๆหน่อยๆเองถึงกับต้องตายเลยเหรอ โอเค โอ้โห เมื่อกี้โดนนิดๆหน่อยๆตายเลย เป็นคำเล่นเลยครับ ปึ๊บ หลบด้านนี้ หลบครับ หลบ หลบ ว้าย เกือบลืมเลยทุกคน ว้าย รอดมาเฉย ว้าว Hey over here. ของขวัญมากมายเราต้องปีนเชือก เราต้องไปให้ถึงตรงเชือกด้วยนะ อึ๊บ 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 ทุกคน อึ๊บ อึ๊บ นี่ไง กล่องของขวัญ มีความสวยมากงามมากเลยทุกคน โอเค แล้วเราไปไหนต่ออ่ะ เราไปไหนต่อ กระโดดลงไปเหรอ มันจะมีทางออกไหมอะทุกคน กระโดดลงไปใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันอะ อึ๊บ เกือบตกแล้วอะทุกคน หุยห่อสีทองคำสวยมากเลยอะทุกคน อึ๊บ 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 โอ้โห แกะเชือกครับ พี่แกะเชือก แกะเชือก โอเคทุกคน เราก็จะมาปีนตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ปีนกลับไปเรื่อยๆใช่ไหม เอ้า ไม่ตายเหรอ เอ้า เรากลับมาอยู่ที่เดิมแล้วอะทุกคน เอาทำไงดีอะ หรือว่าเราต้องปีนไปอันที่เป็นเชือกเมื่อกี้เราลืมสังเกตอะทุกคน กลับมาเริ่มใหม่เลยทีนี้ เศร้าใจมากเลยทุกคน เฮ้ย อันนี้มันดูเหมือนสูงไปหรือว่าเราต้องไปอีกทางหนึ่ง ไปทางนี้หรือเปล่า นี่เห็นไหมเราให้ไปทางนี้ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะจึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ว่า เกือบตกเลย อะจึ๊บ โอ้โห ทักษะการปีนสไปเดอร์แมนสุดยอดมาก นั่นเชือกนี่หว่าหรือว่าเราต้องปีนเชือก โอ้ ว้าว อันนั้นที่ไหนน่ะ ว้าว ตืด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 เช้าแล้ว หรือว่านี่เป็นแค่ความฝันหรือเปล่า
Hey, over here!
นี่เป็นแค่ความฝันหรือเปล่าทุกคน ความฝันหรือเปล่า นี่ เมื่อวานลูกทำเสียงดังของเล่นเสียงดังลูกจะหนีไปไหนพ่อก็งงเหมือนกันน่ะ เมื่อวานลูกเก็บของเล่นเสียงดังเลยอ่ะ โอ้หรือว่ามันไม่ใช่ความฝันหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อคืนเราเหยียบของเล่นเสียงดัง หรือว่า มันเป็นแดนมหัศจรรย์จริง ๆ หรือเปล่า ลงไปดูข้างล่างดีกว่า ว้าว ของขวัญ ใครให้ของขวัญเนี่ย สวยจังเลย หรือว่าซานต้าเอามาให้เราหรือเปล่า คือว่าฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แตมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ